วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับความจริงของอูโน่ครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมากับ นะครับผมทำไมวันนี้เสียงมันก้องๆวะ ว้าวใช่ครับวันนี้ครับผมจะมาบอกข้อเท็จจริงและความจริงทั้งหมดของ Uno ที่เป็นทั้ง skincare โฟมล้างหน้าและแว็กซ์เพราะว่าผมใช้ Uno ที่เป็นโฟมล้างหน้าเนี่ยมานานนับครึ่งปีได้ปุ้ง เหมือนอเวนเจอร์ปุ้ง ใช่ครับคือต้องเท้าความก่อนครับว่าก่อนหน้านี้บินไปญี่ปุ่นบางทีก็ทำงานบ้างไปเที่ยวบ้างแต่ที่สำคัญคือต้องซื้อตัวนี้กลับมาทุกครั้งจนล่าสุดผมไปกับแม่ผมแม่ผมซื้อมาเกือบ20 ขวดได้แล้วเอาไปแจกคนที่ฟิตเนสหมดนั่นสิครับมันแปลกใจใช่ไหมครับ ทำไมต้องไปแจกคนที่ฟิตเนสผมก็งงเหมือนกันแต่จนถึงวันนี้นางเข้ามาเมืองไทยแล้วครับผม นางนี่คืออะไรอูโน่ครับมีขายแล้วที่ Lazada เมืองไทยครับผม Lazada ไม่ได้สปอนเซอร์ผม Lazada ไม่ได้สปอนเซอร์ผมคือผมจะมาบอกว่าผมดีใจมากครับที่อูโน่ขายเมืองไทยแล้วผมไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นครับคือผมซื้อที่เมืองไทยได้แล้วนะใน Lazada เท่านั้นนะครับผม Lazada ไม่ได้สปอนเซอร์ผมแต่ผมจะบอกทุกคนว่ามันขายเมืองไทยแล้วและซื้อใน Lazada เท่านั้นนะครับของอูโน่เป็นของชิเซโดโดยตรงนะครับผมไม่ใช่ว่าของคนนู้นคนนี้หยิบมาขายเป็นของชิเซโดโดยตรงนะครับผมไม่ต้องบินไปญี่ปุ่นเพื่อไปซื้ออูโน่มาแล้วครับผมคือตอนนี้ไม่ต้องบินไปไกลถึงญี่ปุ่นแล้วกดซื้อในเว็บได้เลยนะฮะณจุดๆนี้นะครับแล้ววันนี้ครับผมจะมาแนะนำ3ตัวหลักที่ผมใช้เป็นประจำ3ตัวนั้นคืออะไรครับผมมันจะโผล่มาเร็วมากนะครับ นะครับอยู่ดีๆของก็เข้าคืออันนี้เป็นโฟมที่ผมใช้เป็นประจำนะครับผมจะบอกว่าที่บ้านเนี่ยใช้ทุกคนอันเนี้ยเดี๋ยวไปดู นี่นะครับผมคือที่ใช้อยู่แล้วนะฮะจะเป็นตัว Moist นะครับผม อันนี้ห้องคุณแม่นะครับผมนะก็มีอูโน่นะฮะ นี่มีอีกนะครับผมบอกแล้วว่าซื้อ20จริงๆนะฮะ อันนี้ห้องพี่ชายนะครับผมก็นี่ครับผมมีทุกห้องจริงๆนะฮะก็มีทุกห้องจริงๆนะครับผมเชื่อเถอะครับ เขาซื้อมา20หลอดจริงๆอ่ะ โอเค นะก็ แล้วกูจะเดินไปเดินกลับทำไมวะเนี่ยก็คืออันนี้เป็นโฟมล้างหน้าที่ใช้เป็นประจำนะครับเป็นสูตรที่แบบว่าให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้านะครับผมชุ่มชื่นกับผิวหน้านะครับผมเป็นสูตรที่ใช้ประจำแล้วก็เป็นสูตรที่มีโฟมมีฟองค่อนข้างเยอะนะครับผมไอ้ฟองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถามว่ามันช่วยอะไรได้นะครับผมเวลามีฟองมันจะช่วยลดการเสียดสีของใบหน้าได้คือเรามองไม่เห็นหรอกแต่ว่าบางทีมือเราสักๆใช่ไหมพอขูดไปหน้ามันฟืดเหมือนกระดาษทรายอะไรประมาณนี้คือมีฟองอ่ะมันช่วยตรงนี้ได้ซึ่งตัวเนี้ยมีฟองค่อนข้างเยอะถ้าเกิดใครมีตะข่ายนะคือใช้ตะข่ายช่วยได้แล้วฟองมันจะเยอะมากเหมือนพวก Perfect Whip เหมือนพวก Wit C ที่ผมเคยบอกคือเขาเน้นว่า Uno เนี่ยเป็นของญี่ปุ่นที่เฉพาะผู้ชายเลยก็ว่าได้คือเน้นไปทางผู้ชายหลักๆเลยคือผู้หญิงใช้ได้ก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่าผู้ชายเขาเน้นไปทางผู้ชายนะครับผมจะเห็นว่าอันนี้ยังไม่แกะนะครับเพราะว่าในห้องน้ำยังมีอยู่เยอะแยะเลยนะครับแม่ผมซื้อมาเยอะจริงๆนะฮะตัวที่2ที่ผมใช้ประจำนะครับผมจะเป็นตัว แว็กซ์ทำผมนะครับผมคือเป็นตัวที่เรียกว่า Extreme Hard นะครับผม X Hard เนี่ยคือสามารถหาซื้อได้ใน Lazada นะครับตัว Extreme Hard เนี่ยเป็นยังไงคือเป็นตัวที่ค่อนข้างแข็งที่สุดผมรู้ว่าหลายๆคนแบบคนไทยชอบแบบว่าความพลิ้วใช่ไหมแบบความพลิ้วของผมอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบให้มันดูแบบโซโฮโฮอะไรประมาณนั้นนะฮะก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างแข็งที่สุดแต่ว่าไม่ใช่ลุคเปียกนะครับผมคือผมใช้ให้ดูแล้วกันนะคือบางคนไม่เข้าใจบางคนแบบอยากทำผมสไตล์เกาหลีหรือสไตล์แบบเซอร์อะไรอย่างเงี้ยกลัวผมจะแบบเปียกเป็นแข็งเป็นก้อนๆนะครับสามารถทำให้มันละลายนิดนึงไม่ใช่ละลายให้มันติดกับมือให้มันแห้งนิดนึงนะพอเริ่มติดเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็แบบอันนี้คือเป็นทรงผมที่ผมทำแบบบ่อยๆนะใครอยากดูคลิปที่แบบทำผมดีๆก็ไปดูคลิปก่อนๆนะครับอันนี้คือทำเร็วๆให้ดูคือ เคยบางทีเวลาผมทำอ่ะมันก็จะแบบว่าเนี่ย ประมาณนี้แล้วก็ปัดลง เป็นไงบ้างวะกระจกอยู่ไหนครับ <laughs> อัปเกรดครับมีกระจกแล้วครับคือเนี่ยเวลาผมทำเร็วๆผมก็จะปัดขึ้นไปแล้วก็ปัดลงมาข้างหนึ่งแล้วข้างหนึ่งก็ปัดไปข้างหลังเนี่ยแล้วประเด็นคือมันจะดูไม่แข็งเกินแล้วมันจะดูแบบว่าเป็นธรรมชาติอ่ะเข้าใจไหม แล้วใครแบบว่าใครผมเสียๆผมดีๆอะไรเงี้ยคือใช้ได้หมดนะมันจะแบบประมาณเนี้ยเนี่ย ง่ายๆเลยนี่คือทรงที่ง่ายสุดและทำบ่อยที่สุดณจุดๆนี้นะครับแล้วประเด็นคือมันอยู่ได้นานนะครับผมเพราะว่ามันเป็นแบบแข็งสุดๆนะเรียกว่าเป็นเบอร์สูงสุดของอูโน่แล้วที่มันแข็งที่สุดอะไรประมาณนี้นะฮะคือมันจะดูแบบว่าไม่แข็งเกินไปไม่พลิ้วเกินไปแล้วไม่ต้องฉีดสเปรย์เราแค่ขยำให้ไปถึงโคนผมใช้แบบว่าใช้ประมาณนิ้วครึ่งประมาณคือแต้มเป็นนิ้วหนึ่งเดี๋ยวแต้มเป็นนิ้วครึ่งอะไรประมาณนี้แล้วก็ทำให้มันแห้งนิดนึงเพราะไม่งั้นน่ะมันจะดูเปียกนะครับก็คืออันนี้คือเป็นเทคนิคนะจะไปบอกใครนะครับผมก็คือใช้ประมาณนี้ส่วนตอนนี้ผมก็คือปัดขึ้นนะครับเพราะผมมันยาวแล้วก็เอาลงมานิดนึงอันนี้ไปข้างหลังโอเคมันจะดูแบบเรียบๆง่ายๆอย่างนี้นะครับโอเคนะครับ โอเคครับไปล้างมือก่อนนะครับ <laughs> โอเค ต่อและตัวที่3ผมจะเป็นตัวสกินแคร์นะครับผมคือส่วนตัวนะผมแนะนำเป็นตัว UV คืออะไรคือตัวแบบว่าผสม SPF ผสมตัวกันแดดผสมคือจะเรียกว่ากันแดดก็ไม่เชิงจะเรียกว่าเป็นตัวบล็อก UV อะไรประมาณนี้ดีกว่านะครับผมคือเนื้อครีมนะครับคล้ายๆแว็กซ์เลยแต่ประเด็นคืออันนี้ใช้กับผิวหน้านะฮะคืออันนี้ใช้ไปพอสมควรแล้วฮะมันจะเป็นเนื้อเจลนะครับผมคือสังเกตได้ว่าหลายๆผลิตภัณฑ์ตอนนี้ที่ออกมาส่วนมากจะทำเป็นเนื้อเจลที่แบบว่าสามารถใช้ได้ง่ายเกลี่ยได้ง่ายให้ความชุ่มชื้นเยอะแล้วก็ผสมกันแดดเข้าไปด้วยจะเป็นแบบเนื้อเจลคือป้ายไปที่หน้าแล้วเกลี่ยเกลี่ยเอาให้ครบครบอย่างเงี้ยคือแทบจะป้ายแล้วปุ๊บได้หมดเลยนะครับผมก็คือตัวเนี้ยมันค่อนข้างบางนะครับผมผสมกันแดดเล็กน้อยคือไม่ได้หนามากถ้าเกิดเป็นกันแดดแบบว่าเต็มตัวเนี่ยอาจจะแบบ SPF 50บวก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 อะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่เนี้ย SPF ประมาณ 30บวกบวกถ้าเกิดว่าไม่ได้ออกแดดหนักมากตัวเนี้ยเป็นตัวที่เนื้อบางเบามีพวกเขาเรียกว่าเป็นตัว all in one อ่ะมันมีทั้งเซรั่มมันมีทั้ง emulsion มีทั้งสักอย่าง 5-6 อย่างอ่ะรวมกันอยู่ในอันนี้เดียวถือว่าใช้ง่ายนะครับผมอันนี้แนะนำใช้ตอนกลางวันเพราะเป็น UV นะครับผมอย่าใช้ตอนกลางคืนนะฮะคืออันนี้เป็นตัวที่แนะนำนะครับผมเพราะว่าอยู่เมืองไทยเนาะเข้าใจใช่ว่ามันมีแดดอยู่แล้วคนก็ติดมือถือกันมากมายติดคอมพิวเตอร์กันมากมายคนเล่นกลางวันมันก็ต้องใช้คนกลางคืนจริงๆมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะฮะคือกลางคืนมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งของมันที่แบบว่าเป็นเจลหน่อยอาจจะแบบว่าหนากว่าหน่อยแต่ว่าซึมเร็วไม่เหนอะนะครับผมก็อันนี้จะเป็น3ตัว หลักๆที่ผมใช้นะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่3ตัวนะครับไอ้ของ Uno เนี่ยตอนนี้ผลิตภัณฑ์ลายของมันคือแบบว่าจัดเต็มมากๆสำหรับผู้ชายนะครับโอ้โหพูดเหมือนพริตตี้เลยว่ะตอนนี้ขอโทษทีนะครับผมก็จะบอกว่าโฟมล้างหน้าเนี่ยก็จะมีทั้งหมด3สูตรนะครับเป็นสูตร Moisture นะครับผมคือสูตรให้ความชุ่มชื้นสูตร Scrub ก็คือขัดผิวสูตร Black ก็คือสูตร charcoal จะดูดสิ่งสกปรกออกจากผิวนะครับผมแล้วก็ Wax เนี่ยมีทั้งหมด5สูตรด้วยกันนะครับผมคือผมจะเทียบระดับความแข็งให้ดูนะครับแต่ว่าตอนนี้มันแข็งตรงนี้มากนะฮะคือ Nuance นะครับผมเป็นตัวที่เบาที่สุดแล้วแบบว่าเซอร์แบบเซอร์มากๆเลยนะจะเป็นตัวนี้เป็น Nuance นะครับผมตัวที่2นะครับผมจะเป็นตัว Matte นะครับผมจะเป็นตัวเรียกว่าแข็งมาขึ้นอีกนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ประมาณสีเทาของ Gatsby นะครับผมส่วนมากเขาจะใช้สีคล้ายๆกันเพราะว่าคนจะได้แบบว่ารู้นะครับผมตัวต่อมานะครับผมจะเป็นตัว Hard นะครับผมคือแข็งขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะแข็งมาอีกนิดนึงแล้วกันนะแข็งพอตัวเลยแหละแล้วตัวที่4จะเป็นตัว Extreme Hard นะครับผมที่ผมใช้บ่อยที่สุดเพราะว่ามันอยู่ได้นานแล้วผมเป็นคนผมเส้นบางแต่ว่าเยอะถ้าเกิดใช้ตัวเบาๆบางๆเนี่ยมันจะไม่เกาะไม่ติดนะครับผมจะใช้ตัวหนาๆเลยนะฮะแล้วตัวสุดท้ายจะเป็นตัว wet ก็คือตัวเปียกเลยนะครับผมคือเป็นเจลเลยว่างั้นเถอะเป็นเจลที่แบบคนใช้แบบปาดกันอะไรประมาณนี้อันนี้คือเป็น5ตัวที่แบบว่าเกี่ยวผมนะครับผมใช่ลืมอีกตัวคือ Whip Speedy ครับคือเรียกว่าเป็นโฟมล้างหน้าที่แบบว่าบีบและใช้ได้เลยไม่ต้องไปตีฟองนะจังหวะนี้นะครับผมคือเรียกว่า speedy เร็วไปเลยนะฮะคือแบบบีบและใช้เลยพูดง่ายๆนะครับแล้วส่วนตัวที่แบบว่าเป็นตัวสำหรับทาผิวหน้านะครับผมคือจะเป็นตัว2ตัวนี้นะครับเป็น perfection ทั้งหมดเป็น all in one นะครับถ้าเกิดอ่านภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ English language please นะครับผม all in one นะครับผมเรียกว่าเป็นตัวที่เขาบอกว่าครบหมดทุกอย่างนะครับอันนี้เป็นตัวกลางวันนะเพราะเขาเขียนว่า UV ผมเลยเดาว่าเป็นกลางวันไม่รู้ใช้กลางคืนได้หรือเปล่าแต่ผมใช้กลางวันนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวครีมสำหรับผมเนี่ยผมใช้กลางคืนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้ออกไปไหนอยู่บ้านก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมก็คือเป็นตัวครีมนะครับผมแต่ว่ากลางวันก็ยังไงก็ต้องใช้ UV ดีกว่านะครับ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นข้อความจริงทั้งหมดข้อเท็จจริงทั้งหมดของ Uno นะครับผมที่ทุกวันนี้ปัจจุบันเนี้ยวันที่คุณดูคลิปนี้อยู่อ่ะมันสามารถสั่งซื้อได้ใน Lazada แล้วไม่ต้องบินไปซื้อที่ญี่ปุ่นแล้วนะครับผมไม่ต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินไปซื้อญี่ปุ่นมาที 20-30 ขวดนะครับถ้าคุณแม่ได้ยินก็ได้ยินไปด้วยนะครับผมยังไงผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้ทุกคนลองไปหาดูนะครับว่ามันเป็นยังไงสามารถสั่งซื้ออะไรกันตามสบายได้หมดเลยใครจะซื้อก็ซื้อนะครับผมอยากลองดูลุยครับผมเป็นอันนี้เป็นแบรนด์ที่ผมใช้ประจำนะฮะแล้วหวังว่าคลิปนี้จะเกิดประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปนี้และใครที่ชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมคือกดติดตามช่องนี้ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผม สวัสดีครับ นับวันเริ่มเพอเจอร์